คุณชาย คุณชาย ใส่สูทผูกไทเลยไหม ฮะ คุณชายหล้า บ่เก่งนี่ก็เว้าหยังไว้ เนี่ย เขาเลยบ่ได้อยากใส่ชุดแบบนี้เลย เขาอยากใส่ชุดนู่น สไปเดอร์แมนพุ้นน่ะ เอาชุดอิหยังมาใส่ให้ก็บ่รู้เลย นั่นน่ะ นั่นนะ ชานม หล่อคัก อยากใส่ชุดสไปเดอร์แมนบ่ ฮะ เป็นหยังบ่อยากใส่ชุดคุณชาย ฮะ เท่กะด้อเนี่ย คือลูกคนคือหยังเนี่ย ฮะ ใส่ชุดสไปเดอร์แมนคือตัวประหลาดตั๊ว นะ ชานม ชานม มานี่สิ มานี่สิ ขี้อ้อนขนาดเลย นี่ ชิวาว่าน้อย ผู้ใดอยากเลี้ยง ขี้อ้อนขนาดเลย เนี่ย